เอาพร้อมครับไป
ค่ะ อ่ะทั้งคู่เขาวันนี้ เป็นวันดีที่มาเข้าเฝ้าสมเด็จพระวรรณรัตน์
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็ถือว่าเป็นมงคลกับชีวิตนะคะ เพราะว่าจริงๆนี่มันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพิธีแรกของงานแต่งเลยนะคะ ก็ตื่นเต้นมากเลย ท่านก็ให้พรนะคะ ทั้งกับหวานกับพี่กวาง แล้วก็ท่านก็สอนในเรื่องของธรรมะในหลาย ๆ อย่างด้วยอะค่ะก็
ครับ
พรว่าอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรนะ
มีความสุข
มีความสุข
วิธี เติมความสุขให้ตัวเองให้กับ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
ครับ
เป็นณตอนนี้ก็คือ
เป็นสามีภรรยากันแล้ว
สามีภรรยากันแล้ว
อ๋อยังค่ะยังค่ะ
ยัง
อ๋อ
ไม่
<laughs>
อันนี้คือพิธีเริ่มต้น
พิธี
งานแต่งเนี่ยค่ะจะเลื่อนอยู่เนี่ยค่ะ
อ๋อ เฮ้ยจริง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ยังไงเกิดอะไรขึ้น
ก็วันนี้ก็ถือโอกาสมาบอกพี่ๆทุกคนเลยละกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าสถานการณ์มันรุนแรงกว่าตอนที่เราสัมภาษณ์กันครั้งล่าสุดไปนะครับผมก็ ตอนนี้มันถึงขั้นที่แบบว่ามันอาจจะไปเฟส3แล้วซะด้วยซ้ำใช่ไหมครับผมก็เพราะนั้นเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วก็ของครอบครัวเราแล้วก็ของทุกๆคนที่มาร่วมงานนะครับผมก็ ตามนโยบายไปก่อนดีกว่าตอนนี้ก็คือเราเลื่อนไปก่อนนะครับผมส่วนกำหนดการใหม่เนี่ยจะเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวขอไปตกลงกันทั้งทางผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ทางโรงแรมด้วยอะไรอีกหลายๆอย่างต้องมาเริ่มจัดกันใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกที
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือเลื่อน
นึง
ตอนแรกเหมือน2 พฤษภาเนาะ
จากเดิมไปเมื่อไหร่ครับผม
2 พฤษภานี้ค่ะ
จาก2 พฤษภาครับผมเลื่อนไปเป็นเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวยังตอนนี้ยังกำหนดวันไม่ได้ครับ
ใช่
ดูว่าจะภายในปีนี้ไปหรือว่า
ภายในปีนี้ค่ะก็
ครับ
อยากให้มันสงบเร็วๆเพราะว่าอย่างที่จะต้องแต่งงานวันที่2 พฤษภาเนี่ยค่ะถ้าทุกอย่างคือตอนนี้เลื่อนไปแล้วแล้วคือเพิ่งเลื่อนสดร้อนๆเลยมันต้องเริ่มใหม่หมดอะค่ะทั้งทุกอย่างเลยดีลใหม่หมดเลย
ค่ะ
เพิ่งตัดสินใจเลื่อนกันเมื่อคืนเนี่ยครับ
อะค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแบบนี้มีค่าเสียหายอะไรไหมครับเพราะว่าทุกอย่างมันเลื่อนหมดอะไรเงี้ย
เท่าที่คุยนะตอนนี้นะครับคือทุกฝ่ายเข้าใจแล้วก็อย่างทางโรงแรมเองเนี่ยเขาก็คือไม่ได้มีแค่เราคนเดียวที่ประสบปัญหาแล้วเขา
ค่ะ
ก็พูดอย่างนี้เหมือนกันเขาเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับผมก็ไม่ได้มีเรื่องการปรับการอะไรอย่างนี้เข้ามาครับผมครับ
เขาเข้าใจค่ะ ค่ะต้องขอบคุณ partner ที่น่ารักทุกคนด้วย
ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับพวกดอกไม้ดอกเฟิร์นทุกอย่าง
ค่ะด้วยกันทุกอย่างค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือตัดสินใจกันยังไงคุยกันยังไงครับเพราะว่ามันเรื่องค่อนข้างใหญ่
ก็มีคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายก็ทักมาแว่วๆมาก่อนอะไรเงี้ยเราก็เริ่มเอะใจว่า
ใช่ค่ะ
ยังไงดีแล้วก็สถานการณ์อย่างที่เห็นข่าวกันทุกวันนะครับผมมันก็ยังอยู่ในช่วงขาขึ้นอยู่ละกันอะไรเงี้ยแล้วก็เลยยังไม่กล้าตัดสินใจตอนนี้ว่าแบบว่าจะ ยืนยันว่าจะจัดอะไรเงี้ยแต่ว่าคราวนี้เราเห็นว่ามันค่อนข้างจะเสี่ยงแล้วมันเป็นความเสี่ยงที่มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับที่เราจะต้องไปเจอกับอะไรที่มันเสี่ยงอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็เพราะฉะนั้นก็คุยกันตกลงกัน2คนแล้วก็กับครอบครัวเขาก็โอเคกันที่ตกลงกันว่าเลื่อนไปก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็
ผม
จากเลิกเดิมที่
คือวันนี้มีแค่การทำบุญแต่ว่ายังไม่มีการรดน้ำสัง
ยังครับยังครับวันนี้คือการทำบุญครับผมใช่ครับ
ยังค่ะ เป็นพิธีสงฆ์ค่ะเพราะว่าเราตั้งใจไว้อยู่แล้วอะค่ะว่าอยากจะมากราบสมเด็จพระวรรณรัตน์เพราะว่าครอบครัวของหวานเนี่ยก็นับถือท่านมากเลยแล้วก็ตั้งใจเคยคิดเล่นๆว่าถ้าได้แต่งงานสักครั้งหนึ่งจะเข้ามาขอพรจากท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วันนี้ท่านบอกว่าท่านไม่ได้รดน้ำมนต์ให้เพราะว่าเดี๋ยวมาสคาร่าเลอะ
โอ้
เดี๋ยวจะเป็นทุกข์กับชีวิตครับผมท่านบอก
อาจจะเป็นทุกข์กับชีวิตค่ะเพราะท่านรู้ว่าเดี๋ยวเราต้องมาสัมภาษณ์ต่ออะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นพิธีสงฆ์ก็จบแล้วถวายสังฆ ทานเรียบร้อยหมดทุกอย่างค่ะ
ค่ะ จากเลิกเดิมที่เราตั้งใจไว้ก็ต้องเปลี่ยนเลิก
ต้องเปลี่ยนครับ
ต้องหาเลิกใหม่ไหมครับ
เปลี่ยนค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะตอนนี้ส่งไปดูฤกษ์แล้วค่ะก็ส่วนใหญ่เขาก็ย้ายกันไปกรกฎาสิงหาอะไรเงี้ยค่ะหวานก็อยากได้อยู่ช่วงนั้นแต่ว่าเดี๋ยวรอดูว่าสถานการณ์มันจะสงบยังไงช่วงไหนก็ภาวนาให้สงบเร็วๆน้อง
ค่ะ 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 ค่ะ
จริงๆมันท้อมันเหนื่อยใจไหมกับการแต่งงานต้องฝ่าวิกฤตโควิดอย่างเงี้ย
รอมานาน ไม่ได้คิดมาก่อนเลยค่ะ <laughs> ไม่อยู่ใน plan เลย
ค่ะ
คือแบบแต่ตอนแรกอ่ะเคยดูหมอมาแล้วคือมาบอกพี่กวางหมอดูบอกว่าเราจะได้แต่งครึ่งปีหลังพี่กวางบอกจะเป็นไปได้ยังไงการ์ดเราพิมพ์เสร็จแล้วเราจะแต่งกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นจริงๆหวานก็แบบอ๋อ
อ้าว ค่ะ เออ
อาจจะเป็นอย่างนี้นี่เองคะ
เออ่
ต้องให้กำลังใจกันยังไงบ้าง
ก็
ก็ตอนแรกแรกๆหวานเขาก็นอยครับผมก็หงุดหงิด
ค่ะ
ร้องไห้ไหมร้องไห้
เลยเขาร้องครับเขาก็อุตส่าห์แบบตั้งใจแบบรอถึงวันใช่ไหมครับแต่อย่างกวางก็ต้องทำหน้าที่ไม่นอยตามเขาไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็บอกว่าคือจริงๆเรารักกันมันก็ยังรักกันเหมือนเดิมนั่นแหละมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกอะไรเงี้ยครับผมก็ งานวันพิธีก็ ถ้ามันไม่เหมาะสมก็อย่าเพิ่งไปดันทุลังจัดมาเลยดีกว่าอะไรเงี้ยมันจะพาทั้งเราเองทั้งคนที่มาร่วมงานเดี๋ยวเขาจะเดือดร้อนกันไปใหญ่อะไรเงี้ยครับผมก็เสียสละได้ครับเราสองคนโอเคครับ
เสียสละเสียน้ำตาด้วย
อย่าง
ค่ะ
นี่ร้องไห้
คนร่วมงานอะไรเขาเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับเข้าใจทุกคนทุกฝ่ายครับผมก็ดีกว่ามาแล้วต้องมาเครียดกันว่าเอ๊ะ
เข้าใจค่ะ
ฉันไม่อยากอยู่ใกล้เธอเลยอะไรเงี้ยหรือแบบใครแบบเอาไอกลายเป็นแบบวงแตกอะไรเงี้ยก็เอาที่ถึงวันที่มันสงบแล้วมันสะดวกกันทุกคนดีกว่าอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ
อย่างแผนพิธีเลื่อนแล้วอย่างแผนชีวิตล่ะคะอย่างการมีทายาทอะไรอย่างงี้ได้วางแผนกันไว้ไหมว่าจะมีปีนี้ไหมหรือยังไง
หรือว่าดำเนินต่อไปเลย
<laughs> คือจริงๆแผนอะไรแบบนี้ค่ะถึงจะแต่งวันที่2พฤษภาหรือว่าเลื่อนไปอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็น plan เที่ยวมากกว่าไอ้ plan เรื่องมีน้องหรืออะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นยังไปไม่ถึงคือที่ถึงก็คือต้องทิ้งตัวไปนู่นไปนี่ที่คิดเอาไว้
ซึ่งตอนนี้แผนเที่ยวก็ต้องยกอยู่ดีครับผมไม่สามารถไปได้อยู่ดี
ยกหมดค่ะ
ทิ้งตัวก็เสียเงินอีก
ค่ะช่วงนี้ก็เลยเป็นทำอาหารค่ะ
ใช่ฮะ
เออ
plan ทำอาหารใช้เวลาว่าให้เป็นประโยชน์แต่มันดีนะหวานว่าเอาจริงในวิกฤตแบบนี้มันทำให้เราได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นแล้วก็ได้กลับมาใช้ชีวิตแบบมีความสุขจริงๆไม่ต้องไปเดินห้างไม่ต้องไปดูหนังอะไรคือเราอยู่แบบกับตัวเองอ่านหนังสือเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนแบบเครียด
ค่ะ
กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราดูแลตัวเองป้องกันตัวเองดีกว่าค่ะ
เจ้าสาวเลิกนอยยังคะ
ตอนไหนคะ
ตอนนี้แหละ
ตอนนี้แหละค่ะ
ก็หวานไม่น้อยกับโควิดนะตอนแรกหวานคิดว่าโควิดเนี่ยโอ้มันก็เป็นปัญหาระดับโลกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันกระทบกับเราโดยตรงนอกจากเรื่องงานซึ่งก็แคนเยอะมากอยู่แล้วใช่ไหมคะคิดว่าโอ้ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ จะได้แต่งงานละเอาวะเงี้ยค่ะอ้าวยกหมดเลยคราวนี้ <laughs> ทั้งงานทั้งแต่งงานอะไรเงี้ยแต่เข้าใจค่ะเพราะว่าไม่ใช่แค่คู่เราคู่เดียวที่ประสบปัญหาทุกคนก็เจอหมดพี่กวางก็
คือแผน
คอนเสิร์ตหนักเลยค่ะ
หมดเลย
ครับช่วงนี้ก็เข้าป่าทุกอาทิตย์ครับผม <laughs> ครับ
<laughs> เรามีบ้าง
แล้วอย่างอยาก จะพอเลื่อนแค่งานไหมคะหรือว่าจะแบบ อย่างจดทะเบียนไหมหรือว่าดำเนินไปเลยเป็น
น่าจะรอเป็นเซตเดียวดีกว่าครับผมไม่อยากให้มันวุ่นวายอะไรด้วยครับผมครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะก็เดี๋ยวจะมาแจ้งวันให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะอยากให้สถานการณ์สงบเร็วๆทุกคนก็รักษาสุขภาพนะคะแล้วก็ไม่ต้องนอยถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตงานแคน
ค่ะ
หรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็กลับมาใช้ชีวิตกับตัวเองให้มีความสุขดีกว่าค่ะ
แล้วตอนนี้แต่เรื่องงานแต่งเรายังไม่ได้ เสียรายจ่ายหรือเสีย
เสียใจอย่างเดียว <laughs> เสียใจอย่างเดียว
มีรายจ่ายมีเสียไปบ้างครับแต่ว่าไม่ได้เสียเป็นค่าปรับนะครับก็เสียเป็นที่เรามาจำไว้อะไรไว้อะไรเงี้ยครับผมก็คุยกันน่ารักทุกซัพพลายเออร์ทุกคนน่ารักหมดอะไรเงี้ยครับผมครับ
ค่ะ ค่ะทุก คนน่ารักมาก วันเห็นว่าน้ำใจของทุกคนทุกฝ่ายอะมันเกิดขึ้นในเวลาแบบนี้แหละทุกคนน่ารักหมดเลยค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
ขอบคุณ